สวัสดีครับ ขออนุญาตมาเชิญชวนให้ติดตามชมไลฟ์สดวันนี้นะครับ แขกรับเชิญวันนี้พิเศษมากพี่ติ๊ก พี่ติ๊กชิโร่น่าติดตามมากสำหรับคนที่ รู้จักพี่ติ๊กและ เป็น เอฟ ซี ของพี่ติ๊ก นะครับ นอกจาก พี่ก็จะสร้างสรรค์เรื่องดนตรี ซึ่งในในไลฟ์เนี่ย ยาวเลยจะ คุณจะรักพี่ติ๊กเพิ่มขึ้น ถ้าคุณรู้ว่าความสามารถของเขามีอะไรบ้าง อย่างที่ผมรู้ อันนั้นทึ่งที่หนึ่ง แล้วทึ่งที่สอง นะครับ เป็นอันนี้ฮะ พี่แกมีความสามารถทางด้านนี้ ดูภาพนี้ไปพร้อมกัน อันนี้ครับ เขาทำ time-lapse นะ มันจะจะเห็นพี่เขาแวบๆ เราสองคน จัดอยู่ในกลุ่มประเภทเดียวกันก็คือเราใช้ดนตรีเราเสพดนตรีเราดังนั้นเรื่องที่เราคุยกัน สำหรับวันนี้ก็คือเรื่องว่าเวทมนต์ที่พิสูจน์ได้นะครับ ว่าดนตรีนั้นมีเวทมนต์นะครับหรือว่าคนที่มีความสามารถอย่างพี่ติ๊กจะมีความคิดเห็น กับประเด็นนี้อย่างไรนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้ามาแสดงความเห็นได้นะครับ บ่ายโมง ครึ่งวันนี้นะครับที่ YouTube ของ Channel Music Support นะครับ ก็เป็นที่นั่นที่เรา มีผลงานแล้วก็การรณรงค์อะไรต่ออะไรต่างๆ ส่วนเรื่องโครงการ รายละเอียด เอากระชับกระชับเชิญนะครับ วันนี้ สิบสามจุดสามศูนย์ น.เจอกับผมและติ๊กชิโร่ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ